PreamCream Family
สวัสดีค่ะ
แม่ไปนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บหัวปี
มาเถอะงู งูแถวนี้มี ทางนี้ไม่มีมีทางนู้น
ที่นากันนะคะทุกคน ไปกันเลยนะคะ
หัว เก็บ
เฮ้ยน้ำเมื่อคืนตกเต็มเลยว่ะเนี่ยทีแรกน้ำแห้งแล้ว
โอ้ยเต็มเลย
น้ำเต็มเลย
นู่นอ่ะหัวปีน่ะ
อืม
แม่จะมาหาหัวปี
ใช่
วานถ้าลงมาเก็บคอนโดอ่ะ น้ำเข้าเกือบหน้าอกอ่ะ ข้าเอาใส่เรือเก่า ใส่เรือเก่าที่น้องฟิล์มเขาบอกอ่ะข้าลากเอารถไถนาลาก
นี่นะคะ เราเจอแล้วนะคะ
นี่ก็ได้เล็กหน่อย
พี่เหมียวงู
นี่ค่ะ
มาแล้ว
นี่ไงไม่มารีวิวแบบปีอาจจะเก็บ
โอ้โห อันนี้ดอกมันเริ่มเลยเนี่ย ได้ยังดอกเนี้ย
สุดแล้ว
ได้มาแล้วนะคะหนึ่งหัว เดี๋ยวแกะออก
เอาเล็กๆที่ว่านู่นอ่ะ
ถ้ามันเล็กถึงดีกว่า
ใหญ่เอาไม่ถึง
อ๋อ แล้วจะถือไปไหมวางไว้สิ อันนั้นมันก็สูงแล้วน่ะ
เอาตะขอมายังไงล่ะ นู่นก็มีนู่นน่ะสองอันนู่นน่ะ
เนี่ยอันเนี้ยไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงหรอก ไม่ได้หยิบตะขอมาหรอก
อ้าว เมื่อกี้หัว
เฮ้ยมดอันเนี้ยมันต่อย มด ระวังเข้าตานะ
ไปหาหัวปี
อ๋อ
นู่นก็มีหน่อยสองหัวหนึ่ง
ถึงว่าล่ะ ไปเลย วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวข้ามาแกะเอง บรรยากาศเย็นๆก็จะชิลๆเลยนะคะ
ด้วย
ไหนคะ
หน้ากล้วย
นี่ก็มีเนี่ย
มีสองอันด้วย
เอาอันนี้ก็ได้
พ่อมีสองอันกล้วยมีสองอันด้วย
โหหัวปีเยอะเลยนะคะ
หนูจะขึ้นจับกบเล็กอ่ะเล็กอ่ะหนูจับไม่ได้ยังกล้วยกัน
มันน่ารัก
แม่นี่ก็กล้วยเนี่ย
ค่ะ เราไม่ได้มาเก็บกล้วยนะคะ เรามาเก็บหัวปีค่ะ
แม่ทำไมไม่ไป ทำไมไม่เก็บกล้วยไปด้วย
เก็บหัวปีไปยำกินนะคะ ยำปลากระป๋องค่ะ
ยังปลากระแป๋งนะคะไม่ได้เล่นต่อเลยค่ะ
หนูกินเป็นไหมคะ ยำปลากระป๋องอะค่ะ
กินไม่เป็นค่ะ พี่แม่พ่อจะแล้ว พ่ออย่ามาใช้มือหนูเลย
โอ้โห
อุ้ยแม่น้ำท่วม
หลบหลบ หลบหลบไปก่อน
เฮ้ย
อันนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
แม่จ๋ามีกล้วยด้วย
หลับตาหลบเดี๋ยวเข้ายางเข้าตา
พี่น้ำท่วม เฮ้ย น้ำท่วมเต็มเลย
หมูน้ำท่วม
อุ้ยมันมีปลาเข็มด้วยอ่ะ
บ่อใหญ่มากเลย
เฮ้ยแม่มันมีปลาเข็มตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ไหนอะ
ไปไหนแล้ว
ข้าเพิ่งเคยเดินมาเล่นในแถวเนี้ย
ไม่ใช่ แม่มันไม่ใช่น้ำท่วมมันคือบ่อน้ำ
เหรอ
น้ำมันท่วมพิมพ์
ได้ไป
พ่อดูเธอเอง
ไม่ต้องถือเดี๋ยวยาง
ยางยางยางเข้าตาบอดเลย
มันมียาง
แม่เสียงอะไร
เสียงรถถนน
ไม่ใช่เสียงรถเกี่ยว
นู่นอะรถถนนนู่นอะ
แม่นั่งงานรถตา
เหรอ
แม่เราไม่เห็นรถถนนเลย
ก็เขาอยู่ฝั่งนู้นไง
ไม่เสียง
บ่อนี้ปลาเยอะเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ก็น้ำท่วมนะเนี่ยครีมลงไปไหมล่ะ ลงไปไม่ได้ทำไมอ่ะเฮ้ยไม่มีวอร์ดของปลาด้วย แสดงว่าต้องมีปลา
ใช่ค่ะ
เฮ้ย หรือว่าจะเป็นปลากาครับ
ไม่ถอดรองเท้า
ใส่ให้แม่สิลูก
โอ้
ใส่แม่แล้ว
น้ำอะไรมาจากตรงนี้เลย
ก็น้ำในนานั่นแหละ
เฮ้ยเย็นมากเลยเฮ้ย ที่จริงตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่บ่อตะแปะ
บ่อกว้างมาก
บ้านใครตรงนั้น
เราก็พามาเก็บพริกขี้หนูสดๆจากต้นเลยนะคะ เพื่อที่จะไปทำยำ หัวปีค่ะ สดๆจากต้นเลยค่ะ เม็ดใหญ่ๆเลยนะคะ เผ็ดซีซาร์ดแน่นอนค่ะ
อุปกรณ์เราก็มีปลากระป๋องนะคะ มะนาวพริก น้ำปลาชูรส แล้วก็หัวปลีนะคะ ที่เราไปเก็บมาค่ะ เดี๋ยวเราจะยำกัน
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ